สวัสดีผู้เล่นทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับ BOOYAH Pro Tip มาถึงตอนที่ สาม เรามาพูดถึงความสำคัญในการ fight ของตำแหน่งสไนเปอร์ และวิเคราะห์ไฮไลท์เทพๆจากโปรเพลเยอร์ตำแหน่งสไนเปอร์จากทั่วโลก เอาล่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า อี เอ็กซ์ พี Dew มือสไนเปอร์ตัวตึงผู้ล้างบาง อย่างแรกเรามาดูว่าระดับการยิงของดิวจากประเทศไทยเป็นยังไงกันบ้าง จากมุมมองที่เห็นในช่วงต้น ดิวและ Expansion ทำการเปิด fight ก่อนที่เพื่อนจะตามมาถึงนั้น Expansion ถูกน็อกดาวน์ไปก่อนซะแล้ว เหลือเพียงดิวที่ยิง cover ให้เพื่อน Expansion ที่เหมือนจะร่วง แต่ฟื้นได้เพราะดิวเข้ามาเปิด skill ดิมิที่ชุบ Expansion ขึ้นมา เมื่อดิวยิงนัดเดียวเก็บตัวหน้าที่ค้ำอยู่ของฝั่งตรงข้าม และรีบเข้าไปยึดพื้นที่บ้านด้วยปืนสลิง ย้ายไปบนหลังคาบ้านจุดนี้คือจุดที่ดีที่สุดของสไนเปอร์ในการ fight เปรียบเทียบกับจุดยืนของสไนเปอร์ทั้งสองทีมในตอนนี้ เห็นได้ชัดว่าดิวได้เปรียบในมุมยิงและยืดหยุ่นมากกว่าโรแมนซ์ มันแสดงให้เห็นว่าการเลือกตำแหน่งยืนของสไนเปอร์มีความสำคัญมากๆสำหรับ team fight หลังจากการยึดจุดของดิว เขาสามารถยิงทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง และสร้างความได้เปรียบให้กับทีม ด้วยการพันยาซื้อเวลาให้กับทีมที่กำลังตามมา นอกจากนี้ ดิวไม่ได้มีดีเพียงแค่สไนเปอร์ แต่การปะทะระยะใกล้ก็มี skill play ที่สุดยอดเช่นเดียวกัน และเมื่อเพื่อนร่วมทีมเข้าร่วม team fight ดิวสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธระยะใกล้เพื่อปะทะได้ทันทีด้วย เอ็ม พี ไฟว์ และสามารถคว่ำศัตรูได้ทั้งตี้ ความแม่นของสไนสุดยอดการปะทะระยะใกล้ การเคลื่อนที่อย่างลื่นไหล เป็นของเขาคนนี้ดิวนั่นเอง สุดท้าย ดิวสามารถโชว์การเล่นที่มีไหวพริบและความแม่นยำอย่างยอดเยี่ยม นั่นคือส่วนประกอบสำคัญของการเป็นสไนเปอร์ที่เก่งกาจ ดิวเป็นที่จดจำในการยิงไล่ศัตรูก่อน ที่จะบุกเข้ามาทำระยะใกล้ ดิวส่ง damage ถึงตาย ปราบศัตรูแบบรวดเร็ว แม้ว่าจะมีโซเนียกับดิมิทรีโรแมนก็ไม่รอดเงื้อมือของเขา เราได้ข้อสรุปแล้วว่า ฝีมือของดิวคือสไนเปอร์ขั้นเทพ ความแข็งแกร่งในการยิง cover และการเลือกตำแหน่งยิงพร้อมปรับตามสถานการณ์ รวมถึงความถนัดการเลือกใช้ปืนที่หลากหลาย และที่สุดคือไหวพริบเฉพาะตัว ทีนี้ได้เวลาแล้ว ลองฝึกฝนให้เหมือนกับดิวดู ดับเบิลยู เอ จี The Ghost เล่นคุม fight ศัตรู และช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม ก่อนจะมาวิเคราะห์มาดูภาพรวมการเล่นของ ดับเบิลยู เอ จี The Ghost กันก่อน ทีนี้ไปดูไฮไลท์ของ The Ghost กันต่อ ดูจากมุมมองของ The Ghost เราจะรู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรพิเศษมากนัก อย่างไรก็ตามเมื่อเราเปลี่ยนไปดูมุมของผู้ชมที่สูงกว่า เรื่องราวไม่ได้ง่ายดายอย่างนั้น จากที่เราเห็นนี่เป็นการ fight วงสุดท้ายระหว่าง สาม ทีม ซึ่ง The Ghost ได้มีบทบาทสำคัญใน fight นี้ โดยการปิดการเล่นของทีมแฟลตได้อย่างอยู่หมัด เปิดทางให้ตัวแท้งของทีมวิ่งเข้าทำเกมและสร้างความได้เปรียบ ในสถานการณ์นี้ทีมแฟลตมี สอง ทางเลือกคือ ไปทางซ้ายเพื่อช่วยอาร์เทมิส หรือไปขวาเพื่อหามุมยิงที่ดีกว่าเดิม แต่ The Ghost จัดการได้อย่างอยู่หมัด ดึงให้ทีมแฟลตต้องซ่อนอยู่หลังหิน อย่างแรก The Ghost ยิงโดนสไนเปอร์ของศัตรูอย่าง บี โอ เข้าเต็มเม็ด ซึ่งทำให้ The Ghost ดันเข้าไปเล่นได้ใกล้ทีมแฟลชมากยิ่งขึ้น และเมื่อดันเข้าไป The Ghost ยังซื้อเวลาให้เพื่อนได้นานขึ้นด้วยการยิงเคาะยิงคุม เมื่อโดนสวนจากทีมแฟลชเขาวาง ice wall ได้อย่างเหมาะเจาะ ช่วยให้เขาไม่ล้มไปก่อน และยังพันยาฟื้นเลือดคอยหาจุดยิงอีกเรื่อยๆ หลังจากเสียเวลาที่จะเก็บ The Ghost สุดท้ายทีม Flash โดนพุ่งเข้าทำโดยตัวแท้ง เป็นผลให้ The Ghost เล่นง่ายขึ้น และหาจุดทำ damage รวมถึงเปิดทางให้เพื่อนร่วมทีมได้จบ fight นี้ พวกเราได้เห็นความสำคัญของตำแหน่งสไนเปอร์ที่อยู่ในทีม ด้วย สอง สถานการณ์ตัวอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ และด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยม เช่นการเปลี่ยนจุดและการหามุมยิงอย่างรวดเร็ว เสริมด้วยความแม่นยำ รวมถึงไหวพริบในการเล่น คือสิ่งที่สไนเปอร์ระดับสูงต้องมี และคุณจะประเมินสถานการณ์ได้อย่าง สอง ผู้เล่นระดับสูงแบบนี้ได้หรือไม่ ลองคอมเมนต์มาดูว่าทุกคนได้ความรู้และเรียนรู้อะไรจากมุมมองของพวกเขากันบ้างนะครับ และนี่คือ combo skill จากทั้งหมด ในแต่ละตำแหน่งที่แนะนำโดยผู้เล่นมืออาชีพของ Free Fire จากทั่วโลก ถ้าหากคุณมี combo ไหนดีๆ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ใต้โพสต์และบอกต่อเพื่อนๆให้ไปลองกันนะครับ